หน่วยที่ 1เรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการปักจักร จุดประสงค์เชิงพฤติกรรม หรือจุดประสงค์ประจำหน่วย ถูกออกแบบหรือกำหนดไว้เพื่อเป็นเป้าหมายของการเรียนรู้ โดยกำหนดหัวข้อไว้ดังนี้ 1. เลือกใช้อุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในงานปักจักรได้ 2. เรียกชื่อชิ้นส่วนต่างๆของจักรเย็บผ้าได้ 3. สามารถบำรุงดูแลรักษาจักรเย็บผ้าได้ 4. สามารถปรับแต่งจักรสำหรับงานปักได้ ในหน่วยที่ 1 ได้แบ่งหัวเรื่องไว้เพื่อการเรียนรู้ 4 เรื่องได้แก่ 1. อุปกรณ์และเครื่องมืองานปัก 2. ความรู้เกี่ยวกับจักรสำหรับปัก 3. การบำรุงดูแลรักษาจักรเย็บผ้า 4. การปรับแต่งจักรสำหรับปัก จากภาพที่ท่านได้ชมผ่านไปนั้น ได้มีการกำหนดหัวเรื่องในการเรียนรู้ในหน่วยที่ 1 เท่านั้น ขอแนะนำให้ผู้เรียนเข้าไปศึกษารายละเอียดในเรื่องอุปกรณ์และเครื่องมืองานปัก